ครับสวัสดีพี่น้อง
ท้ายตัวโตเลย
ฮะ โอเคครับ
ตั้งกล้องนี้นะ
ตั้งกล้อง <laughs> สวัสดีครับพี่น้องนะ วันนี้ก็อยู่กับบ่อ เดชาพา เดชาอะไรเหรอ
พาไปทั่ว
ฮะ
พาไปทั่ว
เดชาพาไปทั่วครับพี่น้องนะ ก็ในนามของแกเนาะบ่อเดชาพาไปทั่วครับของพี่เตี้ยแกเนาะเสียเตี้ยเสียเตี้ยนะครับ น้องชายเท่าแก่ใหญ่น้องชายเท่าแก่ไมโครนะ วันนี้ก็ มาตกปลานะครับพี่น้องนะ ก็ยังไม่ทันลงมือครับต้องรอพร้อมกันก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอมาลุ้นกันครับผมโอเคนะครับ ต่อดิต่อดิเอาละพี่น้องเอาละครับเอาละครับเอาละครับพี่น้องครับ
ลากแล้ว
โอ้โห โชว์เลยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยโอ้ยเจอไหน
สายหายไปไหนสายนึงน่ะ
ไหน สายขาดนี่แก
แต่มันกินคู่
สายกินคู่
โอ้
มันกระโดดขาไม่ได้
จับกัน
เท่าไหร่30
36
ช่าง
พอดีแล้วนี่
แต่39นี่ยืดเอาได้อีกนิด
39อยู่เลยนะอย่างนี้ตก
อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวมันเข้ากอง
ช่าง วันนั้นตะเมาเรียนนอกอยู่ แหม่ปลาลุกบัดเนาะ ปลาดุกบ่อตัวใหญ่ เดี๋ยวหากัน พอมัดบัดไปนึงนะ กล้อง เรื่องนะ หาอะไรมาเนี่ย
อะไร
หาจับของ มา มันเป็นเหตุจังหวะเนี่ย
นาสนไหนลองดิ หาใส่ตู้กันไป
ใส่ยูทูบ มาขอไหม
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปถามใครเลยถามไปถามตัวป่วน แกชื่อตัวป่วน อ๋อครับโชว์กล่องดีกว่าเนี่ยนอน ยืนใส่ไปคลิปก่อน อยู่ไหมล่ะพี่ดา
อ้าวจันบอย
ขี่ไปแล้ว
อุ้ย หมอ
นี่ไม่คิวพี่บอย ผลไม่คิวร้อยเงียบหรอ
นอนกลับเว้ย
เก็บไปก่อนพี่
อืม ทำไมแกตั้งตรงนี้วะเนี่ย
จีนไม่บ่อยนะว่า
โอ้เสียเจ็บ เสียจืดโอ้
ถ้าบอกซับเอาเลยว่ะอาจารย์
เอาดีครับ บอเดชา เอาไม่ปล่อยมันเรียกเพื่อน พาเพลินเดชาพาเพลิน พี่น้องกับ ลุงใหญ่ชิค พี่น้องนะ เดี๋ยวนะ
ไปถ่ายเขาก็สนุกข้อแหละเดินถ่าย
มันมาดิ
400
เสียบ
ลืมเลยพี่นี่ โอ้
แกมาคันยาวหมดเว้ย ตาเดียวคัน สั่นเลย
ลืมตัวว่ะพี่ตา
<laughs> ไม่ลงเลยตรงนี้
รู้แล้วนะที่ได้ล่าเลี้ยงอย่างนี้นะ ตามหาลักษณะโล แล้ว พอเราพันยังเหี่ยวไหมครับ อาจารย์จืด เอ๊ะ นี่ไง โอเคเลยพี่
ได้จักโลเลยตา
โอ้ย
ทำใครส่งงานเดี๋ยวทิ้งแข่งเลย
ถ่าย YouTube ได้ดิ กล้องเปิดไม่ทันดิ
โอ้
เอาแล้วนายเอาแล้ว
นี่วะ
เอาแล้วเอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วครับพี่น้อง เอาโดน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  โอ้ มัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดีได้ออก YouTube ครับ
ตามไปดูแล้วกัน
โอ้สุดยอดเลย โอ้ยขาว รถอีกแล้ว เอาครับ เซโบครับเซโบเซโบ โดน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 โอ้สุดยอดสุดยอด เปิดกล้องไม่ทัน เอาละ เดือนเดือน เอาครับ เซโบครับเซโบเซโบ โดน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 โอ้สุดยอดสุดยอด ฮะ จืด
ครับ เหรียญครับ
ฮะ
ตัวละ20
เวทนาที่นี่ปลาย เวทนาที่นี่ปลาย
อะไรพุทธมีนากันยังไง ไม่ต้องมีนี่ ไอ้เฮยหลุมไป เหลือน ขายครับตัวละ20ขายครับผมตัวละ20ครับ
เอาครึ่งตัวครับ
ขายก็ไปต่างร้านใหม่เลยได้ไงนะขายเอาเงินคืนเลย เงินค่าเลี้ยงคืนเลย ถ้าใครไม่จ่ายตังค์ปล่อยหมาที่บูกัดก่อนเลย
เอาแล้วครับพี่น้องครับ
อุ้ย อะไร
นิน
อ้าว อุ้ยหมาไปหา
ปลาดินครับปลาดินครับปลาดิน
ชาติชายสายสมน
นี่ครับผม
งานมาดู